ผมเคย search หาว่าแบบผู้หญิงเขาชอบกล้ามส่วนไหนของผู้ชาย เพื่อที่แบบเวลาเราออกกำลังกายคือถ้าคุณกำลังออกกำลังกายอยู่แบบเล่น weight อยู่ก็แบบอยากรู้ว่าเออกูจะโฟกัสที่กล้ามส่วนไหนดีเพราะว่า จะได้แบบ คือเหตุผลหลายๆคนแหละที่จะออกกำลังกายกันเพราะว่าอยากจีบสาวอยากให้ดูดีให้สาวชอบให้สาวรู้สึกแบบสนใจอะไรประมาณนี้เข้าใจมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของผู้ชายเลยครับผม อันนี้คือ6 muscle group นะครับที่ผมแบบไป search มาศึกษามา research มาอะไรก็ตามนะครับซึ่งหลายๆอย่างมันมีงานวิจัยนะครับที่เขาไป search หามาดูแล้วก็มีแบบ backup ที่เขาแบบไปถามผู้หญิงเองโดยตรงแบบมีโพลที่เขาเขียนไว้ anyway เราเข้าเรื่องเลยแล้วกัน อันแรกนะครับผมจะรวบมัน2อย่างเลยนั่นก็คือ1กล้ามหลังกับ2คือ หัวไหล่เพราะอะไร ผมว่าคุณน่าจะเคยได้ยินเหมือนกันแหละว่าแบบ ผู้หญิงชอบผู้ชายไหล่กว้างชอบผู้ชายแบบ ไหล่กว้างมันจะดูแบบโอ้ตัวใหญ่ดูแบบโอบ อะไรวะโอบกอดเราอะไรประมาณนี้ซึ่งหลังเนี่ยแน่นอนเว้ยหลังเรา ไม่ค่อยสนใจกันเพราะส่วนใหญ่ผู้ชายจะเล่นอะไร biceps bench press แค่นี้หลังจะแบบหนึ่งเลยมันเล่นยากดึงข้อเงี้ยยากชิบหายนะครับหรือพวกแบบ row อะไรเงี้ยบางทีมันก็เล่นยาก แต่สมัยนี้คนเริ่มเล่นเยอะแล้วนะแต่ anyway ครับทำไมถึงเป็นหลัง เพราะว่าหนึ่งเลยหลังเนี่ยพอมันใหญ่ขึ้นนะครับทั้ง rhomboid ทั้ง trap ทั้ง lat นะครับทุกอย่างมันจะทำให้แบบมันจะเป็นทำให้เป็น V shape เว้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือกล้ามข้างบนมันจะใหญ่ แล้ว lat มันก็จะไหลลงมาเงี้ยเป็น V shape ซึ่ง เขาเรียกว่า beauty standard ก็ได้คุณจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับผู้หญิงเนี่ย standard ของผู้หญิง สมัยก่อนคืออะไรก็คือ hourglass shape หรือว่านาฬิกาทรายก็คือแบบ นมเอวคอดตูด อันนี้คือโดยทั่วไปนะครับ ส่วนผู้ชายจะเป็นอะไรคือ V shape ก็คือแบบเหมือน Dorito อะ Doritos นะครับเป็น V shape ลงมาอย่างนี้แต่ถ้าเป็น V ขึ้นไปอย่างนี้ไม่ใช่นะอันนี้คือมึงอ้วนข้างล่างอ้วนและข้างบนแบบแฟบไม่ใช่นะครับเป็น V แบบลงมานะครับผม ทำไม ไม่เข้าใจเหมือนกันมัน มนุษย์เราอะสมองของเรามันยังไม่วิวัฒนาการขนาดนั้นนะครับ คือร่างกายเราอาจจะมีการ evo มาเยอะมากและก็ทุกๆอย่างบนโลกเราอาจจะแบบหลายๆอย่างพัฒนาขึ้นไปไกลมากขึ้นแล้วแต่สมองมนุษย์เรานะครับพวก neuron นะครับพวกแบบเคมีในสมองอะไรต่างๆเนี่ยมันยัง evo ได้ตามไม่ทัน เปรียบเทียบง่ายๆมันยังมีสารเซโรโทนินและก็ออกโทพามีนนะครับที่แบบมันตรงกับไอตัว lobster ซึ่ง lobster เนี่ยอยู่มาบนโลกแบบ ไม่รู้กี่พันปีแล้วอยู่ก่อนไดโนเสาร์อีกนะครับฉะนั้นเห็นว่าครับสมองของเราไม่ยังเหมือนกับ lobster มีส่วนที่เหมือนกับ lobster ทั้งๆที่ lobster แม่งอยู่มาเป็นพันล้านปีแล้วและเราแม่งยังอยู่ตรงนี้แต่สมองเราแม่งยังแบบมีอะไรส่วนหนึ่งที่เหมือนกัน anyway ครับฉะนั้น มันเป็นเหมือนธรรมชาติเวลาเราเห็นผู้หญิงโดย มันเขาเรียกว่า subconscious ที่แบบ โดยไร้จิตสำนึกแบบเราไม่ได้แบบว่าอู้คนนี้แบบอุ้ยหุ่นเป็นนาฬิกาทรายเราชอบจังหรือผู้หญิงแบบเดินมามองอุ้ยผู้ชายคนนี้หุ่น V shape กูชอบกูชอบกูจะเอาคนนี้ มันไม่เชิงอาจจะมีนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่คือแบบพอเราเดินหันมาปุ๊บไอ้เหี้ยนี่แม่งหุ่น V shape ไอ้เหี้ยนี่แม่งหุ่นกลมกูมองคนนี้ก่อนเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติมันแบบ subconscious อะคือมันแบบอ๋อโอเค คนนี้หุ่น V shape คนนี้น่าสนใจกว่านะครับผมมัน นั่นแหละ นะเอาเป็นว่าธรรมชาติอะเรา ในเมื่อธรรมชาติมันเลือกมาแบบนี้เราก็ play the game ครับผม anyway หลังนะครับ คือหลังแบบทั้งหลังเลยจะเป็น rhomboid trap นะครับ lat เน้นเป็น lat ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะแบบออกมาอย่างเงี้ยทำมันจะเป็นทรงอย่างเงี้ยทำให้แบบ ดูกว้างขึ้นนะครับผมส่วนไหล่นะครับ เน้นเป็นไหล่ข้างเล่นแบบ lateral raise นะครับ เพราะว่าไหล่ข้างเนี่ยพอมันขึ้นมาปุ๊บมันก็จะแบบ เราอยู่เงี้ยไหล่มัน pop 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 ออกมาทำให้แบบดูเป็น V shape ดูข้างบนแบบยาวขึ้น จะดูไหล่กว้างขึ้นนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน อันที่สามก็คือ แขนนะผม แขนทั้งแขนเลย ทั้ง forearm bicep tricep อ่ะผมจะโชว์เฉยๆไม่มีอะไร อ่ะดู คุณว่าดูอย่างเงี้ย คุณว่าผู้หญิงจะชอบไหม เนี่ยดูแบบ สุดเหมือนกันนะกูออกมานี่ก็ถือว่า ไม่ผิดหวังว่ะ คือ ขอไอ้นี่ก่อน หนึ่งเลยครับ แขนมันเป็นส่วนที่อยู่ข้างนอกตลอดเวลา เราใส่เสื้อ แขนมันเห็นนะครับ ตอนเนี้ยคุณไม่สามารถรู้ได้ว่าผมมีซิกแพคหรือเปล่า ต่อให้ผมมีคุณก็ไม่รู้ ต่อให้ผมไม่มี คุณก็ไม่รู้ เพราะว่าเสื้อมันปิดบังอยู่นะครับ แต่แขนมันอยู่ข้างนอกตลอดเวลา โดยเฉพาะ forearm forearm ก็คือข้อแขนนะครับ forearm เนี่ยถ้ามันใหญ่ปุ๊บมันทำให้คุณแบบดูแข็งแรง ดู muscular อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเหมือนเดิมครับผมผู้หญิง subconscious ของเขานะครับ เขาจะแบบ อุ๊ย แข็งแรง ปกป้องกูได้ มันจะแบบ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ของสัตว์ของ animal นะครับผมคือมันเป็น subconscious ทำให้เขาแบบรู้สึก attractive ทำให้มันดู attractive และก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ forearm นะครับ พอมันใหญ่ปุ๊บเนี่ย มันจะดันเส้นเลือดออกมา บางคนเส้นเลือดแม่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ genetic แม่งดีมาก เส้นเลือดแม่งเห็นชัดชิบหายเลย อย่างผมนี่แบบ คือกูเพิ่งกินข้าวกินน้ำไปแม่งก็เลยแบบ ฟีบลงไปนะครับ คือมันบวมขึ้น แต่มองไม่ค่อยเห็น พอเห็นร่องรอยอยู่ปะ <laughs> นั่นแหละแต่เอาเป็นว่าพอ forearm มันใหญ่ เส้นเลือดมันจะเห็นง่ายขึ้น แล้วผู้หญิงชอบมาลูบๆคลำๆจริงๆ นะครับ สมัยมัธยม คุณอาจจะเคยเจอนะครับ พวกที่แบบเส้นเลือดเยอะๆ แล้วผู้หญิงก็แบบมาจับลูบๆเฮ้ยอยู่ขอเทียบกับตัวเองเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเหี้ยอะไร แต่นั่นแหละ คือถ้าคุณ forearm ใหญ่ เส้นเลือดออกมาอย่างเงี้ย มีสาวมาลูบๆแขนคุณ ผมว่ามันก็ ไงดีวะก็เป็นเรื่องที่ดีแหละ นะครับ แล้วก็พวกแขนกันผู้หญิงชอบมาจับอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมบางทีแบบอย่างแฟนผมเงี้ยก็ชอบเอามือเข้ามาซุกแล้วก็มาจับ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรแต่ก็นั่นแหละเอาเป็นว่ากล้ามแขนนะผมขอโชว์อีกรอบหนึ่ง กูบิวมันมาไอ้เหี้ย นะครับ anyway ต่อไปนะครับเป็น Abs obviously ครับ ใครๆก็ชอบกล้าม six pack แบบอุ้ยเป็นกล้ามเหมือนแบบ Greek god นะครับมันดูแข็งแรงดูแบบ ดูหายาก เพราะว่า abs ใครๆก็รู้นะครับว่าแม่งมียาก แต่บางคนที่genetic ดีมันก็โชคดีไปนะครับ <chuckles> หรืออะไรก็ตามอย่างเพื่อนผม มีคนหนึ่งมันชื่อว่าออมสิน ถ้ามึงดูอยู่ก็สวัสดีเพื่อน ไอ้เคนี่แม่งเป็นคนที่ผอม เป็นคนที่lean มาก แต่มันตัวเล็ก แต่ว่ากล้าม six pack มันเห็นชัดมาก ทั้งๆที่มันตัวเล็กนะ มันเป็น genetic อะคือคนมัน lean อะประมาณนี้แล้วกันอันว่า abs ใครๆก็รู้นะครับว่า เออมันอะไรนะ ใครๆก็ชอบอะผู้ชายก็ชอบ ผู้หญิงก็ชอบ ฉะนั้น abs นะครับผม ต่อไปเป็นอันที่ 5 อันนี้คือ quad หรือว่าหน้าขาของเรานะครับ quad เนี่ยมันคือหนึ่งเลยมันดูแข็งแรง อย่างที่สองนะครับ ก็คือผู้หญิงชอบจับเหมือนกันเหมือนกับ biceps เลยเหมือนกับแขนเลย ผู้หญิงชอบมาจับจับลูบๆคลำๆไม่รู้เป็นอะไร คือไม่ได้แบบลูบแบบอ๋อลูบไล้เซ็กซี่ไม่ใช่แบบนั้น คือเขาก็แบบจับจับอุ้ยแบบโอ๊ยขาใหญ่จังโอ๊ยแข็งแรงจังเลยอะไรประมาณเนี้ย หรือบางทีก็แบบเขาชอบเอาขาตัวเองแล้วก็มาเทียบกันแบบเฮ้ยเอาขามาเทียบดิเนี่ยดูดิเขาขาใหญ่ดูดิดูดิขาจะเข้าเธอแล้วเนี่ยจับจับจับแล้วก็มาเทียบเทียบดู <chuckles> ซึ่งไม่รู้อะมันก็เป็น top ถือว่าเป็น เอามาเป็น topic ไว้พูดคุยกับสาวก็ได้มั้ง ให้เขามาแบบ compare เล่น <chuckles> มั้งครับ anyway ต่อไป อันสุดท้าย อันที่ 6 ก็คือ glute หรือว่าตูดทำไม ผู้ชายชอบมองผู้หญิงตูดใหญ่ อย่าเถียง อย่าเถียง ใครๆก็เป็นทั้งๆที่ผมเป็นคนชอบนมนะ ผมสายนม แต่กูก็มองเหมือนกันผู้หญิงตูดใหญ่ บางทีกูก็มอง เข้าใจได้ ไม่รู้มันคงเป็นแบบนี่แหละเรื่อง animal แบบพันธุกรรมการ evolution ของมนุษย์มั้ง ผู้หญิงก็มองตูดผู้ชาย อันนี้ผมก็ฮาเหมือนกันเพราะตอนเมื่อก่อนผมก็search หาดูอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกันเลยแบบ โอ้กล้ามที่ผู้หญิงชอบเอากล้ามไหนดีกล้ามที่แบบดู attractive กูก็เจอแบบตูดตูดเนี่ยนะทำไมวะ แล้วประเด็นคือกูพบกับตัวเองเลย ผู้หญิงจับตูดกู ผู้หญิงตีตูดกู ผู้หญิงมองตูดกู แบบอุ้ยตูดใหญ่อุ้ยตูดน่าจับอุ้ยตูดน่าตีแบบ what the fuck มัน <laughs> อาจจะดูแปลกหน่อยแต่แบบเออผู้หญิงแม่งก็มองเหมือนกันเว้ยฉะนั้นตูดแล้วผมตูดเล่นยังไง squat squat คุณได้ทั้ง quad ได้ทั้งตูด ฉะนั้นก็โฟกัสมันดีๆแล้วกันมันว่า บางทีแบบไม่มันเป็นต้องแบบใหญ่แบบหรือว่าตูดใหญ่อะไรขนาดนั้นคือ มันก็คงไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอกแค่ให้มันกระชับให้มันแบบไม่ย้วยอะผมเคยนะว่าเหี้ยวันหนึ่งที่แบบกูไม่ได้เล่น squat วันนั้นกูเล่น pull day แล้วมันแบบตูดมันยังย้วยอยู่ แล้วเพื่อนแม่งมาจับตูดปุ๊บเอ้ยไอ้เหี้ยตูดย้อยกูเป็นเรื่องดีว่าตูดย้อยกูกลัวไหมนะกูควรจะ squat แหละ ฉะนั้นนะครับ ตูดเป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายเขามองข้ามกันแต่ก็เล่นๆไว้ squat ดีนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่า นี่คือ six muscle group นะครับที่ผู้หญิงชอบผู้หญิง find attractive อะไรประมาณนี้ โดยเฉพาะแขนจริงๆแม่งแบบ ผู้หญิงชอบเยอะมากเลยทั้งนั้นแต่ว่า ส่วนใหญ่คนจะชอบ over develop แขนอยู่แล้วเพราะว่าเล่นทั้ง bicep หรือที่อะไรพวกเนี้ยนะครับหรือแบบวิดพื้นมันก็ได้แขนเยอะอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นหลังมากกว่าที่คนที่แบบไม่ค่อยโฟกัสนะครับฉะนั้นก็ลองไปเล่นหลังดูดึงข้อก็ได้ไอ้ lat pull down ก็ได้ T-bar row ก็ได้หรือเล่นที่อะไรก็ได้ที่มันโดนหลังอะนะครับประมาณนี้แล้วกันไม่มีอะไรมากแล้วบ๊ายบาย